เออการดีลมันเกิดขึ้นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็คือผมมีคอนเสิร์ตอยู่แล้วเนาะ
อืม
ทีเนี้ยคือผมก็มีโอกาสได้ทาบทามแล้วก็ดูดูเขาอยู่แล้วเป็น เอฟ ซี เขาอยู่แล้วผ่านๆอยู่แล้วแต่ว่าคิดคิดอยู่แล้วว่าเขาจะเอาเข้ามาแต่มันอาจจะบังเอิญที่ที่แบบเกิดเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยเนาะครับผมก็เลยก็เลยประสบจังหวะพอดีก็คอนเสิร์ตเมื่อคืนก็สนุกครับสนุกมาก
น้องได้มาพูดคุยหรือว่าปรึกษาอะไรกับบิ๊กไหม
อุ้ย เมื่อวานเข้ามา
กับนุ่นน่ะเออ
เมื่อวานเข้ามาเขาจะเป็นหน้าเศร้าๆเวลาพูดเหมือนเขาจะร้องไห้ตลอดเวลาก็ก็ก็เลยถามว่าโอเคไหมเพราะว่าเนี่ยเราเราต้องทำการแสดงกันแล้วนะแต่ว่าแต่ว่าสีหน้าเขาค่อนข้างที่จะอ่าเศร้าเศร้ามากๆก็เลยก็เลยถามก่อนเขาเขาบอกโอเคก็เลยให้กำลังใจเขาครับก่อนขึ้นซ้อม
หรอ เออ เออ
เขาบอกไหมคะว่าคนใกล้ตัวเขาบอกไหมว่ากลัวจะเป็นภาวะซึมเศร้าอะไรที่ก่อนหน้านี้มีข่าวออกมา
ตอนแรกไม่รู้ว่าตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นจริงๆหรือเปล่าแต่ว่าพอมาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วเขาเขามีความเศร้าอยู่ตลอดเวลา
อืม
เขาจะมีความเศร้าไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เนาะแต่ว่าเราก็แค่บอกว่าเออเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะฉันก็เจอหนักเหมือนกันช่วงนี้แต่ว่าเธอก็น่าจะหนักต่อจากฉันเลยเออเธอต่อจากขาฉันเลยอะไรแบบนี้
เออ
ก็เลยก็เลยให้กำลังใจเขาเขาก็รู้สึกว่าดีขึ้นแต่เวลาแสดงเขาเต็มที่นะดู
เออ เออ
ก็คือ The Show Must Go On เลย
ไม่ออกว่าเขา เศร้าเลย ใช่แต่พอจบโชว์ปุ๊บเขาจะมีความเศร้าของเขาอีกแล้ว
เออซึ่งซึ่งตัวบิ๊กเองก็คือรู้สึกได้หรือสัมผัสได้เลยว่าเขายังมีเรื่องปมในใจเครียดอยู่กับใช่ไหมสำหรับตัวบิ๊ก
เออ
มีมีมีน่าจะมีเขาน่าจะกังวลแหละเพราะว่าเมื่อวานฝั่งของของพี่ทางพี่สอนรามเนาะ
เองในมุมมอง เออ
เขาก็มีแถลงการเหมือนกันแต่ว่าเราก็บอกเอออย่าเพิ่งฟังอะไรนะทำงานก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะเครียดอะไรแบบเนี้ยเขาก็ไม่ได้ฟังเพราะเขาเตรียมซ้อมอยู่
อ๋ออ๋อนุ่นไม่ได้ฟังเนาะ
แต่หลายๆคนบอกว่าอุ๊ยโอกาสมันเหมือนเข้ากันได้ดีวันนี้ก็แถลงข่าวนี่บิ๊กก็จัดคอนเสิร์ตพอดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
วันที่เออนี่ก็
แต่คอนเสิร์ตผมเตรียมเป็นเป็นเดือนแล้วนะ
ไม่ไม่ได้
ออกก่อน
อ๋อ
ตั้งใจจัดให้ชนกันถูกไหม่
ไม
เออ
แต่ว่าบังเอิญเขามาชนกันพอดีแต่ว่าแต่ว่าคอนเสิร์ตผมมันมีอยู่แล้ว
เออ
แต่การทับทามไงบิ๊กหลายๆคนบอกอุ๊ยมัน
มันบังเอิญไปหรือเปล่าพอเหมาะพอเจาะไปหรือเปล่า
มันเอออะไรอย่างเงี้ย หนูตัวบิ๊กเองอะได้ทับทามมาก่อนหน้านี้แล้วเปล่าหรือว่าเพิ่งจะ
อ่ะไม่งั้นถามบิ๊กทาบทามก่อนที่มันจะเกิดเรื่องวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนไหมหรือว่า
ได้ เออ
อ่าบอกไว้ก่อนว่ายังไม่ได้ติดต่อไปแต่แรก
อ๋
แต่เรารู้จักกับ
อ๋อ
อ
คุณแม่คนอ่าที่แบบดูแลเราอยู่บอกว่าเออแม่เห็นว่าเขามีปัญหา
ครับ เออ
เขาว่างมาช่วงนี้พอดีมามาไหมล่ะถ้าเกิดเขาไม่อยู่เออคือเขาว่างแล้วเนาะเรามองว่าเขาน่าจะว่างหรือน่าจะแบบอยากจะได้งานอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
มาไหมล่ะอะไรเงี้ยเขาก็เขามาได้นะก็เลยก็เลยมาเลย
อ่า
ครับแต่ถามว่าตกลงกันในระหว่างมีปัญหาไหมจริงอยู่ตกลงกันจริงอยู่
แล้วพอ
เออ
ครับผมแต่ว่ามีแผนอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นจังหวะพอดีเป๊ะเลยเนาะ
ใช่
อ่า
อืม
คนก็เลยอาจจะมองว่า
จริงๆใน part ของเขาเราเพิ่มเข้ามาไหมหรือว่ายังไง
part ของ
ที่เขาโชว์เมื่อวานอ่ะ part ที่
เออ
เป็นเป็นเพิ่ม
เพิ่มเข้ามาในโชว์
ก่อนหน้านี้บิ๊กบิ๊กเริ่มรู้แหละว่าบิ๊กมีคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยแหละแต่ว่า
เข้ามาในโชว์ใช่ไหม
part เนี้ยมันเป็นเขาเพิ่มมาเป็น
ตอนแรกวางคอนเซปต์ไว้ว่าจะให้เป็นตัวเขาเองก่อนที่ที่เขาเป็นดำดง
guest
เออ
ก็เลยไม่ไม่อยากมีเขาก็ไม่อยากมีปัญหาไม่อยากมีคอมเมนต์ฟังนั่นนี่นู่นใช่ไหมเราเราก็เลยเอองั้นเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นแก้วหน้าม้า
เออ อ๋อ
เราไม่รู้เราไม่ได้ดูแล้วอะไรแต่ว่า เขาก็รู้สึกว่าโอ้ไม่ไม่เอาดีกว่าเอาเอาอื่น
คือบิ๊ก บิ๊กไม่กล้าที่จะใช้ตัวละครดำดงมาขึ้นเวทีเรา
ใช่เพราะเราถือว่าเราก็ให้เกียรติสถานที่เก่าเขาด้วย
อืม
เออ
นะครับเพราะส่วนตัวผมกับพี่สลามก็รู้จักกันอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่า
ครับก็ก็เลยให้เป็นเมื่อคืนเป็นกินนารีเล่นน้ำเป็นมโนรากินนารีเล่นน้ำ
อ่ะจริงๆการโชว์ครั้งนี้มีการคุยกับนุ่นไหมว่าอยากเป็นโชว์แบบไหนหรืออยากจะใช้ดำดงไหมหรือว่าไงมีการถามเขาไหม
คุยคุยคุยครับแต่ว่าเหมือนเขาจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่
อ่า
คือเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็ให้เกียรติคือเขาให้เกียรติทุกทุกคนเลยนะ
ทุกคน
เขาบอกว่าเขาไม่อยาก
เขาไม่อยากมีปัญหาปะ
ไม่อยากมีปัญหาใครเลยขอเป็นตัวที่มันใหม่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยที่เขาไม่เคยทำเอ๊ะจะจะขายอะไรดีเพราะเขาเป็นคนตลกเนาะ
เออ
ก็เลยงั้นงั้นก็เลยให้เขาเป็นนี่แหละเล่นน้ำกินนารีเล่นน้ำนี่แหละครับ
เออ ก็แล้วพอบิ๊กเอาเขามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็มองว่าเอ้ยหรือว่าบิ๊กอาจจะคือเขาเรียกว่าอะไรนะต่อยอดในการที่แบบว่าชักชวนเขามาอยู่ในค่ายแบบเรื่องนี้ยังไงครับ
เลือก โตเกียวมิวสิกเรามีที่มีที่ว่างให้กับนุ่น
อ๋อ เขา
ไหมครับ
นุชนกไหม
เขาเห็นเขาพูดเยอะว่านุ่นจะไปอยู่กับเธอเหรอ
เออ
อ่ะมันมีมันมีสองกระแสนะ
เออ
เออ
ถ้าเกิดเธอไปฉันจะเลิกติดตามเธอ
โอ้
ถ้าเกิดเอาไปสิฉันจะไป support เพิ่ม
เออ
เราเราไม่ได้เราเราไม่ได้มองอะไรเรามองแค่ว่าเขามาทำงานเขา
เออ
อืม
ทำเสร็จเขาก็กลับบ้าน
เออ
อ๋อ
แต่ว่าอนาคตมันก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ
เออ
คือผมผมไม่ได้มองว่าจะอยู่ไม่อยู่แต่ว่าถ้าอนาคตเขาอยากมาอยู่ก็ต้องดูไปเรื่อยๆเพราะว่า เขาเป็นลิเกมาก่อน
เออ
เราเป็นออกคอนเสิร์ตหมอลำเป็นเป็นค่ายเพลงด้วย
เออ เออ
แล้วเขาก็จะเป็นเน้นพูดภาคกลางเราเป็นเน้นอีสานเป็นหลัก
เออ
ขนาดคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
แล้วตอนนี้อ่ะแล้วตอนนี้ในใจบิ๊กอะมีโอกาสแบบเคยได้ร่วมงานกับเขาแล้วเขาโอเคเต็มที่กับงานเราอย่างเงี้ยมีโอคือแบบมีความคิดที่อยากจะชวนเขามาไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทาบทามอะไรอย่างเงี้ย
ทับทามไหม
อ๋อคือความรู้สึกผมเองน่ะถามว่าอนาคต
ในในมุมบิ๊กอะอะ
อนาคตก็มีสิทธิ์ถ้าเขาอยากมาอยู่
อ๋อ
คือเราเป็นค่ายเพลงที่ไม่ปิดกั้นใครอยู่แล้ว
อืม
ปัญหาส่วนตัวปัญหาส่วนตัวแต่มาอยู่ที่นี่คือทำงานก็ก็อนาคตอาจจะเป็นไปได้แต่ตอนนี้คือยังไม่มีโครงการครับอืม
แล้วบิ๊กได้ถามเขาไหมว่าแต่ละแบบว่ามีมีคนชวนเขาไปอยู่นู่นนี่นั่นเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้
เขาเท่าที่ดีเขาสัมภาษณ์ก็ประมาณว่ามันมีลิเกคณะอื่นทาบทามในวงการลิเกเขาก็จะทาบทามไปอยู่แต่เขาประมาณว่าเขายังไม่พร้อมไปที่ไหนเขาขอเป็นศิลปินอิสระก่อนอะไรแบบนี้ครับ
อืมอย่างนี้แสดงว่าถ้าเขามาร่วมงานกับเราเราก็พร้อมที่จะเปิด part ในช่วงที่เป็นลิเก
เออเป็นแบบเปิดอีกก้าว
พอไหม
ได้ได้ได้นะเพราะ
หนึ่ง
เออ
ว่าเพราะว่าผู้จัดหลายๆคนก็ยังถามมาอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดเอาลำดงมาขึ้นรับเชิญไปทีจ้างต่างหากได้ไหมอะไรเงี้ยก็ยังมี
อ่าอ่า
ครับ
แล้วอย่างพอถ้าเขามาร่วมอย่างเงี้ยบิ๊กจะเอาดำดงมาด้วยหรือว่าบิ๊กจะเอาแค่นุ่นมาแล้วเปลี่ยนสร้าง
ประมาณนั้น
character ขึ้นมาใหม่
เรามองว่า เอาตามที่เขาอยากเป็นดีกว่า
เออ
แต่แต่ผมก็มองว่า คนดูเขาชอบอันใหม่ๆเนาะ
เออ
อันเก่ามันก็ซ้ำอยู่แล้วเราลองอันใหม่ๆดูก็ได้
อืม
อืม
อืมอืม
เพราะเขามีความสามารถอยู่แล้วทำอะไรน่าจะปัง
อืมอย่างนี้พอเอานุ่นมาเรากลัวจะมอง
บิ๊ก
เออ
หน้าสอนรามไม่ติดไหมเพราะว่า
เพราะคนจะคิดว่า
เออ
มันต้องแบ่งกันแล้วไงเลือกแล้วว่า
เราเลือกข้าง
หรอ
อ้าวอย่างเงี้ยตรงนี้เรากังวลไหม
เออ
ก็ก็แอบคิดอยู่เนาะว่าเออเขาจะโกรธเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าผมน่าจะว่าน่าจะไม่โกรธหรอกเขาน่าจะรู้ว่าการทำงานเนาะ
ครับ
หรือยังไง
เห็นเห็น
แต่ยังไม่ได้คุยกับเขาเลยนะ
<laughs> ยังไง
แล้วเราไม่รู้เหรอ
เออ
ยังไม่ได้คุยกับเขาว่า
เออเออเออ
เออ
ว่าอะไรยังไงแต่ว่า
อ๋อก็คือยังไม่ได้คุยใช่ไหมอะตอนที่บิ๊กทาบทามตัวดำดงนู่นอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสได้มีการโทรหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าไปคุยกับสอนรามบ้าง
ใช่
หมอแป๊บ
ไหมว่าอะไรอย่างเงี้ย
ยังยัง ยังยังอันนี้พูดตรงว่ายังเลย
เออ
ครับผมเพราะว่าเพราะเราไปติดต่อหลายหลายผ่าน
อืม
เออ
ผ่านหนึ่งสองสามโดยที่เราไม่ได้ถ่ายตรง
อ่
ครับ
อ่
แล้วหลังจาก
า
า
นี้ไหมครับอยากจะมีโอกาสได้พูดคุยกันไหม
หลังจากนี้ก็น่าจะพูดคุยกันอยู่ครับ
อืม
เพราะว่าเพิ่งเลิกจากคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้เพิ่งเจอดำดงเมื่อคืนนี้แล้วก็นั่งรถมาถึงนี่เลย
เออ
อ่
เออ
แล้วยังไม่มีเวลายังไม่ยังไม่ได้นอนเลยแต่คืนนี้น่าจะโทรหาเขาอยู่
อ่า อ่าพี่ถามจริง
เออคืนนี้
ค่าเหนื่อยเขาแพงไหมค่าเหนื่อยเขานั่งรถจากกรุงเทพไปขอนแก่นแพงไหม
แพงไหม
ดำดงเหรอ
เออ
เออ
คือเอาตรงเขาอาจจะไม่เรียกร้องค่าตัวแต่ว่าผม
เออ
คือเขาไม่เรียกร้องค่าตัวนะเขาอาจจะมาแบบ อยากมาลองหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
มาปล่อยใจปล่อยจอยอย่างนี้เหรอ
ปล่อยจอย
เขามาฟรีเหรอ
อ่า
ก็อาจจะมีค่าน้ำมันเล็กน้อยแต่ว่าผมไม่ได้ดูแลนะคือมันมีคือทางบริษัทใช่คือมีผู้ใหญ่เราอะ
มันมีคนคุย เออ
ดูแลอยู่แล้วเรื่องนี้คือผมผมไม่รู้ค่าตัวเขาเท่าไหร่
เออ
เออ
เอาตรง
เออเพราะหลายคนว่าเราเป็นพ่อบุญทุ่มก็คือในมาในช่วงที่เขากำลังแบบ
เออ
มันมันตัวเลขมันสูงขนาดนั้นมะ
วิกฤตเออ
ก็เขาเป็นที่แรกที่เปิดอ่ะ
ก็รู้
ใช่
ถูกไหมล่ะเออก็ถึงถามถึงบอกว่าเป็นเป็นที่แรกที่เปิดไงเลยหลายคน
ก็ถึงถามตัวเลขตัวเลขอะตัวเลขค่าตัว
ผมไม่รู้ค่าตัวเขาจริงๆนะอันนี้เอาจริง
ก็บอกว่า อ่า
ครับไม่รู้จริง
เออ
แต่มันคุ้มค่ากับการที่เขามาไหมกับสิ่งที่โชว์ไปเมื่อวานกับการไลฟ์สดเมื่อวานมันดีโอเค
ก็ก็ก็แอบสงสารอยู่นะว่าเออเอามาเอาเขามาทรมานหรือเปล่าเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาก็อยู่ในช่วงที่ทาเศร้า
อ๋อสภาพจิตใจ
เออ
อ่าสภาพจิตใจ
อยู่แต่ว่าเออพอขึ้นเวทีปุ๊บเขาก็โชว์เลยว่าเขาทำได้
อ่า
แล้วมีในในทีมหรือในวงหรือคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่คุยกับเขาอ่ะมี plan ไหมครับว่าอยากจะร่วมงานกับเขาอีก
ในในในบริษัทเราเหรอครับ
เออ
เขาเขาก็ชอบกันเยอะอยู่นะเพราะเมื่อวาน
มียัง
เอฟ ซี นางจากกรุงเทพพากันขนกันไปเต็มฮอลเลย
อ๋อ
เออให้กำลังใจ
ป้ายไฟอะไรไม่รู้อลังการไปหมด
เออเออ
เป็นเป็นเต็มฮอลนะครับ เอฟซี
อ่าแสดงว่าอนาคตน่าจะมีการร่วมงานกันอีก
เขาเยอะ น่าจะเกิดขึ้นอีกครับ
เออเพราะหลายคนมองแล้วว่ามันเคมีมันไปกันได้เราดีใจมาก
ก็แอบหวั่นว่าเอ๊ะเราจะเรียกเขาได้หรือเปล่าแต่เล่นได้ไปก็โอเคแต่สนุก
เออ
เออ
นี่อย่าปล่อยพลาดนะเพราะว่าเราเป็นเจ้าแรก ไปคว้าเข้ามานะ
หรอ คือเราไม่มองว่า <laughs> คว้าใครเนาะ
เออ
เราเอาที่สบายใจ
เออ
เออ
ครับผม
แล้วเราสบายใจที่อยากจะทุ่มไหมครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มีหลายค่ายที่ทาบทามเขาแล้วก็มีการทุ่ม
ยื้อแย่งนะเออ
ผมมองว่าผมมองว่าค่ายเพลงผม
อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่จำเป็นอะไรที่ต้องทุ่มอะไรแบบนี้
อ๋อ
อ่า
เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวหรือเปล่า
ใช่ไหม เพิ่งเปิดตัวแล้วเราก็ข่าวเราก็ยังมีอยู่ทุกวี่ทุกวัน
เออ
แล้วก็
ซึ่งเราซึ่งเราก็คือประคับประคองเราก่อน
ประคับประคองตัวเองก่อนเนาะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าร่วมงานกับโปรเจกต์ได้อยู่
อ่า
เออ
ครับ
แต่
ไหนๆก็พูดเรื่องตัวเองแล้วขอถามว่าเรื่องที่ว่าล่าสุดได้มีการถ่ายรูปกับทนาย อันนี้คือยังไงคะบิ๊กคะเออ
เขาไปปรึกษา
ปรึกษาทนาย
ปรึกษาทนายหรือเปล่าหรือว่าเตรียมฟ้องหรือยังไง
เออ เออหรือยังไง
ก็ก็ปรึกษาครบวงจรครับ
โอ้
ครบวงจรครบวงจรก็คือหลายๆเรื่องที่แบบมีปัญหาที่มันไม่ไม่ชัดเจนเราเราเราต้องการความชัดเจน
อ่า
หมายถึงว่าเรื่องของลูกครอบครัวอะไรเงี้ยเราไม่ต้องการชนะใครหรือต้องการไปแย่งชิงอะไรจากใครแต่เราต้องการความชัดเจน
อืม
แค่นั้น
แล้วเป็นไงบ้าง
จริงๆวันนี้ตอนนี้ปัญหาหลักๆมันขึ้นอยู่กับเรื่องสมบัติกับเรื่องลูกตรง
ลูกด้วยสมบัติด้วยแต่เราไม่ได้เอาไปเอาไปทำเรื่องให้มันแบบเอามานะต้องอยู่กับฉันนะอะไรเงี้ยไม่
เออ
เออ
ขอแค่ว่าชัดเจนเวลาไปมาหาสู่กันให้มันชัดเจน
เพราะว่าตอนนี้มันยังเคลียร์กันไม่ลงตัวในเรื่องการดูแลถูกไหมครับ
มันเป็นโนติส ครับ
อ๋อ
สาเหตุจุดตัดสินใจที่ทำให้บิ๊ก ต้องเข้าพบทนาย
เออแบบต้องเอาเรื่องกฎหมายมาเข้าช่วย
อุ้ยกว่าจะพบก็สองเดือนนะพี่สองเดือนเราก็ไม่คิดที่จะเจอทนายเลยเพราะมันไม่ใช่ประโยชน์ของเราแต่พอเรามานั่งคิดเอ๊ะเรารู้สึกว่าเราไม่ชัดเจนกับตัวเองแล้วต่างฝ่ายต่างไม่ชัดเจนเพราะแล้วผมก็เลยโอเคงั้นก็เลยปรึกษาทนาย
อ่าอ่าอ่า อืมอย่างพอถ่ายรูปกับทนายเสร็จแล้วกระบวนการทางกฎหมายมันจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ครับ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วฮะ
ยื่นไปแล้วยื่นไปแล้วนางบอกยื่นไปแล้วใช่ไหมก็เมื่อกี้ที่
อ่ะยังไม่เดี๋ยวต้องถามต้องต้องผมยังไม่รู้ว่าถึงถึงขนาดไหนว่า
อ้าว ถึงขั้นนะอ่ายื่นโนติส
ถึงเริ่มแต่ว่าเริ่มแล้ว
อ่า
เออ
เริ่มทุกอย่างรวบรวมหมดแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่ายื่น หรือยังนะ
อ่า
อ่า
ส่วนเราได้มีข้อเสนอ
เพราะว่า
ตีจัง
ตรงไหนมีข้ออะไรบ้างคะหนึ่งสองสาม
ที่ที่เราอยากได้
ที่ที่รู้สึกว่าคุยแล้วมันไม่ผ่านเลยต้องพึ่งทนาย
เออที่เราอยากได้
ก็ก็สามข้อที่เขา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 โพสต์ลงไปก็น่าจะชัดเจนนะทนายโพสต์หนึ่งเรื่องการการปกครองสิทธิ์ก็คือผมไม่ต้องการปกครองเพียงผู้เดียวแต่ผมต้องการมีสิทธิ์มีมีสิทธิ์ดูแลลูกบ้าง
อืมก็คือก็เท่ากัน
อะไรแบบนี้ ใช่สองก็เป็นเรื่องของ ทรัพย์สินทรัพย์สินที่ที่ควรที่จะ อาจบอกกันว่าก่อนหน้านี้คือพูดไปแล้วว่าไม่ได้แบ่งไม่ได้อะไรเนาะแต่ว่าพอตอนนี้กลับมาคิดใหม่ปัญหาดราม่าต่างๆที่มันเข้ามาผมก็เลยเอองั้นผมขอ ผมขอตัดสินใจใหม่ก็เลยขอชัดเจนเรื่องสมบัติด้วย แบ่งก็ค่อยแบ่งกันทีหลังให้ลูกแบ่งให้ชัดเจนก่อนแล้วก็ค่อยแบ่งให้ลูกอะไรแบบเนี้ยเพราะกลัวไม่ถึงลูก
และ เออและอีกเรื่องหนึ่งล่ะครับ
เรื่องที่สามเป็นเรื่องของ การถ่ายวิดีโอหรือเผยแพร่คลิปของบุตรของเรา
อืม
โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
อืม
ซึ่งผมก็อยากจะบอกว่า ให้พ่อกับแม่ถ่ายแต่เพียงผู้เดียว
อืม
ถ้าคนอื่นจะถ่ายต้องรับอนุญาตก่อน
อืมซึ่งถ้าแม่ถ่ายได้เราโอเค
แม่ถ่ายก็แม่เขามีสิทธิ์อยู่แล้วเต็มร้อยในตัวลูกเราก็เป็นพ่อก็มีสิทธิ์อยู่แล้วเต็มร้อยแต่คนอื่นที่ไม่ใช่พ่อแม่พ่อแม่เราต้องมีการพูดคุยกันก่อนเพราะว่าการถ่ายคลิปรูปเรามันเป็นมันเป็นยอดวิวมันเป็น
อ่า อืม
มันเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นมหาศาล
อืม
อะไรครับที่ผ่านมาไม่เคยพูดนะแต่ตอนนี้ก็ต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืมเรารู้สึกไงบ้างก่อนหน้านี้เขาให้สัมเขาเคยโพสต์ว่าเรื่องเนี่ยเรื่องส่วนตัวควรจะคุยกันส่วนตัวไม่ควรจะคุยกันส่วนรวม
หมายถึงเรื่องส่วนตัว
หมายเรื่องส่วนตัวเราสองคน
อ๋อ
ก็ควรคุยกันในบ้านก่อนก่อนที่จะออกมาเผยแพร่เพราะว่าตัวบิ๊กเองได้มีการ
เออไม่ควรจะไปคุยผ่านไลฟ์สดหรืออะไรเงี้ย
ก็
โพสต์
อืม
คุยได้ไหมไม่รู้คุยไม่รู้เรื่อง
เออ
คุยไม่รู้เรื่อง
อืม
คือคุยไม่รู้เรื่องถ้าคุยรู้เรื่องคงไม่ได้มาเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ครอบครัวหนึ่งถ้าคุยกันรู้เรื่องยังไงก็ไม่มีทางที่จะมา
อืม
ให้คนรู้แต่
อืม อืม
ครับ
ในเมื่อ
เรากลัวว่ามันจะบานปลายไปไหมคะหลังจากที่แบบหลังจากนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
บานปลายเรื่องอะไรฮะ
ไปไปเลยกูรู้สึกว่า
อ๋ออ่ะเดี๋ยววันนี้บิ๊กได้
มันจบไม่ลง
เออมันเหมือนมันจบมันจะจบไม่ลงอะไรอย่างเงี้ย
บิ๊กได้ออกมาพูดต่อหน้าสื่อแล้วแหละเออแล้วเนี่ยกลัวไหมว่า
หลังจากนี้เขาจะ
หลังจากเนี้ย
เออกลัวทัวร์จะมาลงฝั่งเพราะแบบว่ามีแต่ฝั่งเราพูดอย่างเดียวแต่ฝั่งเขา
จะมีการแบบว่าอะไรยังไงจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
กลัวเรื่องราวมันจะจบไหม
คือ คนเงียบก็ไม่ใช่แบบคนที่เงียบไม่ได้แปลว่าเขาเขาไม่ทำอะไรนะ
อ่า
เพราะเพราะหลายคนมองว่าเขาเก็บหลักฐานอยู่
ใช่ เอาเราเรา เราถามอะไรเอ่ย
เออ
จะเอ่ยชื่อทำไม
ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครนะผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครผมจบทุกอย่างแล้วผมแค่อยากมีความชัดเจนเรื่องสิทธิ์
ครับ
ของตัวเองที่ตัวเองมีสิทธิ์อะไรได้บ้าง
อ่าอ่า
ไม่ต้องการไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครเพราะทุกวันนี้กับตัวเองก็ไม่ไหวแล้ว
บิ๊กแล้วหลังจากนั้นทนายเขาแนะนำอะไรตัวบิ๊กบ้างอย่างเช่นก่อนหน้านี้บิ๊กได้มีการโพสอะไรเงี้ยเขาหรือว่าเขาให้พอแล้วหรือให้ทนายจัดการอย่างเดียวเลย
เขาก็บอกอย่างว่าไม่ต้องพูดอะไรแล้วเดี๋ยวผมจัดการเอง
อ๋อ
อืม
ก็คือจะไม่เห็นบิ๊กในการที่จะเรียกร้องอะไรอย่างงี้เพราะบิ๊กยื่นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับทนายจัดการหมดแล้ว
อะไรแบบเนี้ย ก็ก็ต้องมีถ้าเกิดมีมีแหย่เข้ามาเหมือนล่าสุดที่ผมโพสต์เรื่องการแบบไปเอาไปหาลูกอะไรเงี้ยแล้วเขาหาผมแบบพูดทำไมอะไรอีก ถ้าไม่มีต้นเหตุผมจะพูดทำไมผมจะเอาเรื่องอะไรพูดได้ผมก็อยู่กับผมไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
แค่ไปหาลูกชั่วโมงเดียว
เออ
คือเราเราเรารู้สึกว่าไม่โอเคที่เขามาคอมเมนต์ว่าเราเอาลูกไปทำคอนเทนต์ใช่ไหม
โอ้ยเป็นเรื่องเป็นราว ใช่ก็อย่างที่โพสต์ชัดเจนเลยสามารถพูดซ้ำได้อีกว่าเราก็ไม่โอเคจริงๆเพราะมันเป็นลูกเราบุตรเราเราเราถ่ายมาตั้งแต่ลูกเราอยู่ในท้องนู่น
เออ อืม
อืม
ครับแล้ว
ส่วนที่ดีเราก็ชมอันไหนไม่ดีเราก็ไม่ดีอันอะไรว่ามันไม่ผ่านเราก็บอกว่าไม่ผ่าน
อืม
ครับ
เห็นว่าทนายมีการไปยื่นแล้ว แล้วทีเนี้ยถ้าสมมติมีการเพิกเฉยต้องขึ้นศาลพี่บีก็พร้อมขึ้นศาลไปเคลียร์กัน
คือพร้อมตลอด
แต่ว่ายังไม่มีกำหนดวันใช่ปะที่เขามาถึงตัวบิ๊กบิ๊กทราบยัง
ยังยังไม่กำหนดเลยเพิ่งยื่นไปไม่อีกกี่วันเองสองสามวันที่คือเพิ่งคุยทนายไปครับ
เออ
แต่เหมือนที่
แล้ว
ใน
ทนายเขาก็โพสต์ว่า
ทางฝ่ายเขา
อีกฝ่ายก็เหมือนมีทนายดีๆพร้อมที่จะมาต่อสู้ในเรื่องนี้เหมือนกัน
เออเหมือนกันที่จะต่อสู้กับเรื่องนี้
ตรงนี้หวั่นไหมคะ
ผมไม่ได้ไปต่อสู้เขานะ
เออ
ผมไปเรียกร้องสิทธิ์ตัวเองเฉยๆผมไม่ได้ต่อสู้ใครเลยเพราะว่า ไม่ไม่ต้องการไปต่อสู้กับคำว่า คนที่มันเคยอยู่ด้วยกันน่ะคนมันเคยรักกันน่ะไม่ได้อยากไปเป็นศัตรูกับใครแต่แต่ว่าในเมื่อมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ผมเข้าหาลูกไม่รู้เรื่องผมก็ต้องโอเคชัดเจนแค่นั้น
ตั้งแต่พอเกิดเรื่องเนี้ยไม่ได้มีการเคลียร์ส่วนตัวกันบ้างยังหรือว่ายังเลยก็คือ
ก็พูดคุยอยู่
อ๋อก็ยังคุยกันอยู่ได้ใช่ไหม
พูดคุยแบบ พิมพ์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 
แต่แต่คือมันจบไม่ลง
จบไม่ลงจบไม่ลงครับจบไม่ลง
คุยแล้วมันจบไม่ลง ไม่งั้นใน part ของความเป็นพ่อเรา กับสิทธิ์ดูแลลูกนะวันนี้มันเป็นยังไงบ้าง
คือตอนนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขากีดกันเรื่องอะไรนะแต่มันมันก็อย่างที่บอกว่ามันมีเหตุการณ์ที่เราต้องทำถ้าวันนี้ไม่ทำวันหน้าต้องเกิดขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าการที่มีลูกเหมือนหนังเนาะหนังละครมันยังเห็นอยู่ว่าเออการที่เรามีลูกมันเป็นอยู่ขั้นกลางเนี่ย ถามว่าถ้าเกิดไม่มีลูกนี่ เขาก็บ่เงิดอยู่แล้วบ่ได้ไปสนใจอยู่แล้วเพราะอยู่ไผอยู่มันอยู่แล้วแม่นบ่สันแต่วันนี้เรามีลูกที่เป็นแก้วตาดวงใจเราอยู่ตรงนี้ซึ่ง
ใช่ เออ
คำว่าพ่อแม่มันตัดกันไม่ขาดมันต้องเห็นกันจนลูกโต
อ่า
อืม
ทำไมถึงต้องสร้างศัตรูทำไมทำไมเราไม่ปรองดองกันล่ะอะไรแบบเนี้ย
อ่า
คุยกันไม่รู้เรื่องสิจริงๆนะครับ
อ่าแสดงว่าเราไม่อยากให้ลูกมองว่าพ่อแม่มีปัญหากันขนาดนั้นตามข่าว
ใช่ ไม่อยากให้มองว่าพ่อแม่ต้องมาขึ้นศาลอะไรอย่างนี้เอ้าถ้าไม่อยากให้มองทำไมทำไมต้องไปขึ้นศาลล่ะ
อืม อ่า
ก็ในในเมื่อมันทำอะไรยากมันก็ต้องชัดเจนเพราะว่าอนาคตยังไงก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว
เออบิ๊กพี่ขอถามความรู้สึกน้องหน่อยสิพอเวลามันเกิดเรื่องเราวอย่างเงี้ยพี่ลูกเราก็โตขึ้นทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเขารับรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วแล้วเรามีวิธีการคุยพูดคุยกับ
ครับครับ
หรืออธิบายยังไงเออ
เขาปรับความเข้าใจเขายังไง
คือเอาจริงๆทุกวันเนี้ย เรามีสิทธิ์อธิบายให้ลูกฟังได้ไม่ใช่ว่า ไม่ให้ดูไม่ให้ดูปิดไปเลยบล็อกอันนี้ไม่ชอบพ่อไปถ่ายงานคือพ่อน่ะทำงานเป็นอินฟลูเอนเซอร์
เออเออ
เหมือนเอาตรงๆว่า เราเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ เราต้องสอนลูกเราทำก๋วยเตี๋ยวสิ ลวกเส้นทำเส้นเหมือนเราลูกเราต้องรู้จักทำคอนเทนต์ทำคลิปทำอะไรเราก็ต้องสอนเขาเขาต้องไปทำกับเราอย่างเงี้ย คือบางคนจะบอกว่า ว่าผมเอามาทำเป็นคอนเทนต์เนาะ
อืมอืม
อืมอืมอืม
ก็ยกตัวอย่างว่าพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเขายังสอนลูกเขาลวกเส้น เก็บจานเก็บถ้วยในอาชีพของเขาเราเป็นพ่อเหมือนกันครับ
แต่ลูกเราเข้าใจใช่ไหม
คิดว่าลูกเราจะมี
เข้าใจเขาชอบแต่ว่าวันไหนที่เขาไม่ถ่ายเราไม่ถ่ายนะ
อ่าอ่า
อืม
ก็คือเราก็ให้สิทธิ์ในการตัดสินใจของเขาด้วย
เต็มที่ครับเต็มที่
อืมอืม แล้ววันนี้เราอยากให้เรื่องตรงนี้มันจุดไอ้จบยังไง
เรามองไว้ยังไงไว้
เรามองยังไงว่าอยากให้มันลงเอยยังไงนะตรงวันนี้
ผมมองว่าทุกอย่างต้องชัดเจนโอเคสมมติการเลี้ยงลูกการอะไรเงี้ย อ่าจันทร์ถึงศุกร์คุณจะเท่านี้นะเสาร์ถึงอาทิตย์คุณจะเท่านี้นะให้เป็นแบบนี้ดีกว่า
อืม
เราเราอย่าเราอย่าว่าเธอไปคนนั้นเธอผู้หญิงไปเธอเอาผู้ชายฉันเอาผู้ชายมาผมไม่ทำอย่างนั้นเพราะมันเป็นการแยกบุตรออกจากกันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
อืมอืม อืมก็คือต้องการความชัดเจนหนึ่งสองสามสี่
ต่อเด็กครับ ชัดเจนเออฉันจะไปรับลูกนะวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์
อืม
ให้ศาลออกคำสั่งอะไรสิหรือให้ใครออกคำสั่งที่เขามีสิทธิตามกฎหมาย
อืม อืม
เอออะไรแบบนี้ครับ
อืมบิ๊กที่ผ่านมาพอมันมีข่าวนี้มา
งั้นแสดงว่าที่ผ่านมาเราเราจะไปรับลูกแล้วคือเราไม่สามารถไปรับได้อย่างเงี้ย
รับได้แหละแต่มันอาจจะมีความชัดไม่ชัดเจน
ได้แต่ว่ามันมันไม่ชัดเจน
อ๋อ
อะไรแบบนี้ครับ
อาจจะมีนิดนึง
นิดนึง
อ่า
ทำอันนี้ไม่ได้ทำอันนี้ไม่ได้
จริงๆพี่ถามที่ผ่านมาพอมันมีข่าว
ใช่ไม่อยู่ไม่บ้างไปนั่นไปนี่โอเคละอ่ะก็
เออเออเออ
อ่า
ต้องทำให้มันชัดเจน
เออมีข้อแม้เยอะ
ที่ผ่านมาพอมันมีข่าวนี้มันมีผลกระทบต่อหน้าที่การงานเรามากับวงเราไหมกับค่ายเราไหม
ใช่ก็มันเหมือน ในไงบีมันก็เลยอยากให้ชัดเจนว่า
หน้าที่งาน ข่าวที่เป็นทุกวัน มีงานทุกวันนี้ก็เพราะข่าวไอ้นี้แหละที่มันเป็นแบบนี้แหละใช่ที่ผมผมมาอยู่ตรงนี้ก็เพราะข่าวไม่งั้นผมคงไม่ได้มาอยู่ตรงนี้แต่ว่าไม่ได้อยากมีชื่อเสียงเพราะข่าวอะไรแบบนี้
อืม
แต่เราก็มี เอฟ ซี อยู่แล้วตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าพอมันมันเป็นเรื่องเป็นราวก็มีคนรู้จักมากขึ้น
เออ
ครับแต่ไม่ไม่กระทบนะงานเราเพราะว่าเราชัดเจนตลอดแล้วเราเป็นคนที่พูดความจริง
เออฟ้องไหมจ๊ะ
ครับ
แล้ว
พวกที่เข้ามาคอมเมนต์ด่าเพราะว่านานๆทีจะเจอตัวบิ๊กเข้ามาในกรุงเทพสักทีอะไรเงี้ยคนที่เข้ามาคอมเมนต์เราพูดจาไม่ดีอะไรเงี้ยสำหรับเราจัดการไหม
ถ้าฟ้องก็คงต้องประมาณหมื่นคนแสนคน
เออ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วล่ะนั่งฟ้องแต่คนอย่างนั้นใช่ปงถึงเรื่องการฟ้องคนคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ก็คือเขาสนใจเราแล้วนะ
เออ
คือคุณมีคนรู้จักแล้วนะ
อืม
เขาแค่คอมเมนต์มาอย่างนั้นนี้ไปไล่ฟ้องเขาเนี่ย ผมว่ามัน
แต่บิ๊กก็จัดการด้วยการที่พูดไปเลยตรงนั้นเลยใช่ไหม
ขำมันขำอ่ะ ใช่ ใช่เราตอบกลับภายในโซเชียลเลยแต่ไม่ฟ้องเพราะฟ้องต้องใช้เงินฟ้องด้วย
อืม
ไม่ได้ใช้แค่ฟ้องเฉยๆนะ
เออ
ครับ
อะไรเพิ่มไหม
อ่าแล้วแล้ว
โอเคไหม
อ่าแล้วอย่างบิ๊กดำเนินการทางกฎหมายแล้วคนที่เขากำลังเลี้ยงลูกให้อยู่คุณลุงกับคุณป้ากลัวว่าจะมองหน้ากันไม่ติดหรือมีปัญหากันไหม
ผมว่าถ้าไม่ทำยิ่งมองไม่ติดต้องทำให้มันชัดเจนเลยโอเคนะเราเราอย่างนี้เนาะเราเราเราได้ อ่าคำสั่งนี้แล้วเราจันทร์ถึงศุกร์เนาะผมมีหน้าที่เสาร์อาทิตย์เนาะจะเป็นแบบสบายสบายใจเลยเนี่ยไม่มีใครแบบว่า คิดไปเองอะไรเงี้ยนะครับ
แสดงว่าณวันนี้แค่ต้องการความชัดเจนเท่านั้น
ถูกต้องครับ
ทุกวันนี้ที่เราวิดีโอคอลหาลูกเรา ผ่านใคร
ก็ผ่านป้าแจ๋วเลยครับ
อ๋อ
โทรหาป้าแจ๋วเลยแต่บางทีลูกลูกเขาโตแล้วเขากดมาเอง
อ่าก็คิดถึงพ่ออย่างเงี้ย
ใช่ ลูกลูกเขาลูกเขาโตแล้วเขาก็จะกดโทรหาพ่อเองแต่บางทีพ่อโทรไปเขาก็จะรับสายแล้วเขาเขาจะหันให้ให้ในตะก็จะยื่นให้ในตะเลยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แล้วมีบางมุมไหมคะที่แบบความเป็นเด็กเขาก็ไม่ได้อยากให้ลุงกับป้าถ่ายคอนเทนต์แบบอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยถ่าย
มันก็มีอยู่แล้วเหมือนผมอ่ะเหมือนผม
พี่เคยสั่งห้ามเขาไหม ฝั่งเขาอ่ะ
อะไรนะ ห้าม